สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวความคืบหน้ามอเตอร์เวย์สองสายมาฝากนะคะ ก็คือสายบางปะอินถึงนครราชสีมา และสายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีข้อสั่งการไปถึงกระทรวงคมนาคมนะคะ ซึ่งก็ให้เร่งรัดดำเนินการ เช่นกรณีสายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี หากไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยก็ให้พิจารณาลงนามสัญญาร่วมลงทุนการดำเนินงานและบำรุงรักษาในส่วนของ โอ แอนด์ เอ็ม นะคะ พร้อมกันนี้ให้กำหนดรายละเอียดในเรื่องเทคโนโลยี ระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบไม่มีช่องเก็บค่าผ่านทาง แบบหลายช่องจราจร หรือ Multi Lane Free Flow นะคะ หรือ M-Flow ให้ชัดเจน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังฝากการบ้านให้พิจารณาเปิดให้บริการก่อนเป็นบางช่วงว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะคะ เพื่อระบายการจราจรนะคะ ซึ่งก็ได้มอบให้กรมทางหลวงเนี่ยเร่งทำการบ้านพิจารณาแนวทาง และก็ให้นำมารายงานภายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะ อัปเดตความคืบหน้านะคะ มอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี ตอนนี้งานก่อสร้างก็คืบหน้าไปแล้วถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย กรมทางหลวงก็จะเซ็นสัญญาติดตั้งระบบและบริหารระบบเก็บเงิน มอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร ซึ่งผู้ที่ชนะและเสนอราคาต่ำสุดก็คือกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ นะคะ ที่นำทีมโดยบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ลงพื้นที่มอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีเป็นสายแรกด้วยวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า ล้านบาทนะคะ เพื่อให้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างงานระบบเนื่องจากผู้รับเหมาทั้ง ยี่สิบห้า สัญญาเนี่ยเข้าพื้นที่ก่อสร้างได้ครบทุกตอนแล้ว ส่วนงานระบบสายบางปะอินถึงนครราชสีมา วงเงินทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเนี่ยยังไม่สามารถเซ็นสัญญาได้ ต้องรอให้กรมทางหลวงเคลียร์สัญญาก่อสร้างอีก สิบเจ็ด ตอนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการปรับแบบใหม่ระหว่างก่อสร้าง ความคืบหน้าตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาราคาแต่ละสัญญานะคะ ว่ามีปัญหาตรงส่วนไหนจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร โดยทุกอย่างเนี่ยต้องยึดตามระเบียบกฎหมาย ซึ่งงานก่อสร้างก็จะไม่หยุดโดยจะเร่งรัดให้เสร็จภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเร่งให้เปิดใช้งานพร้อมกันทั้งสองสายนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ ก็คงจะได้ใช้ทางด่วนระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ทั้งสองสายพร้อมๆกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวอัปเดตของมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีและบางปะอินถึงนครราชสีมานะคะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอลาไปด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ